สวัสดีค่ะ พามาดูบอนสีนะคะ กำลังสวยงามเติบโต ดูใบเขาสิคะ นี่เป็นเขียวๆนี่เป็น กำลังรดน้ำบอนสีเสร็จนะคะ สวยไหมคะ ดูใบเขาสิคะ เขาเติบโตเต็มที่เลยสวยมาก กำลังมีดอกด้วยสิ ไม่รู้ว่าชื่อต้นอะไรนะคะ แต่สวยดี เดี๋ยวอาจจะต้องไปเช็คชื่อนะคะ ว่าเขาชื่ออะไร ก็เป็นบอนสีที่ขอแบ่งปันมาจากเพื่อนบ้าน ในหมู่บ้านของ ชุมชนชนบทบ้านปุ้มปุ้ยนี่แหละค่ะ แต่อันนี้ชื่อว่าไก่เดชา นี่ก็ใบโตนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ สวยงาม อยู่ในกระถางโตๆนะคะ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราเก็บไว้ค่ะ สวยงามนะคะ มุมบอนสีของเรานะคะ ไม่คิดว่าเขาจะใบใหญ่ใบโตได้ขนาดนี้ ว้าว อันนี้ก็เป็น อะไรนะ ริบบิ้นชาลีเนาะ ช่วงนี้อากาศร้อนเห็นไหมคะ พวกแมลงประเภทมดก็มาอาศัย กัดกินน้ำ ที่เกาะอยู่ตาม กระถางต้นไม้นะคะ นี่เป็น มะกรูดค่ะ เพิ่งปลูกเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที นี่เป็น ปลูกไว้สำหรับ นำไปทำเป็นอาหาร อันนี้ก็อีเหนา อีเหนาด่างขาวนะคะ โอ้ด่างเขียวพูดผิด เนี่ยแมลงนะคะ มาเกาะกิน ลำต้นตรงนี้ แต่เดี๋ยวก็ค่อย จัดการเขา นะคะ นี่ก็เป็น บอนสี เอ๊ะ มีเพลี้ยด้วยนี่ เพิ่งสังเกตนะคะ อ๋อ มีเพลี้ยนะคะ ไม่ได้ดูเขาสัก 2-3 วันนี่แหละค่ะ เพิ่งสังเกตว่าเขามีเพลี้ย เดี๋ยวต้องเอา สารกำจัดบางอย่างนะคะ มา แต่ไม่เป็นไรค่ะ หัวเขาก็ยังอยู่ฝังอยู่ใต้ดินนะคะ ก็ดูแลเขาได้ต่อไป นี่ค่ะ ให้ดูเบื้องต้นนะคะ สำหรับบอนสี ในช่วง ต้นเดือนเมษายน สวยงามไหมเอ่ย สีสันสดใสมากเลย ตัวนี้ชื่อ สามวังนะคะ ตัวนี้ชื่อสามวัง ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ สุนทรภู่มั้ง ถ้าจำไม่ผิด หรืออะไรนะ สุนทรภู่นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มแก่นะ ใบเขาแข็งดีนะคะ สวยด้วย นู่น เป็นท่าบางแก้ว ตัวนี้เป็นนพเก้านะคะ นพเก้า ว้าว เขายังไม่คลี่ใบนะคะ แต่ให้เห็นคร่าวๆว่าเป็นแบบนี้ หน้าตาแบบนี้นะคะ นี่เป็นด่างเกยชัยค่ะ น้องๆมาแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ